สวัสดีครับ เสร็จเรียบร้อยไปอีกคันนะครับ ฝาปิดกระบะ Mountain Top นะครับ ติดตั้งในรถกระบะ Toyota Hilux Revo จี อาร์ Sport นะครับ กับฝาปิดกระบะรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น manual นะครับ เป็นรุ่น EVOm นะครับ มาดูงานติดตั้งกันนะครับ ตัวนี้จะแนบขอบกระบะด้านบนนะครับ แนบสนิทนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น manual ไม่ยุ่งกับระบบไฟในรถนะครับ เนื้อวัสดุนะครับ เป็นอลูมิเนียมเกรด A นะครับ ผลิตจากประเทศเดนมาร์กนะครับ เนื้อวัสดุอลูมิเนียมเกรดเดียวกับที่มาตรฐาน โรงงาน ขนาดใหญ่ในยุโรปเลือกใช้นะครับ จึงมั่นใจได้ว่ากันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น manual นะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆนะครับ เปิดฝากระบะออกมานะครับ จะมีสลักให้สองด้านนะครับ ซ้ายและขวาดึงด้านไหนก็ได้นะครับ สามารถดึงล็อกปุ๊บเปิดได้เลยนะครับ จะมีเชือกให้นะครับ อ่าแล้วก็ผลักไปได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ดึงกลับได้ง่ายๆนะครับ เวลาปลดล็อกนะครับ ด้านนี้หรือด้านนี้ก็ได้นะครับ แค่ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ อันนี้เราสามารถเลื่อนไปเองก็ได้นะครับ เวลาจะปิดนะครับ เราก็มาดึงที่เชือก นะครับ ตัวนี้เวลาปิดไปแล้วนะครับ มันสามารถล็อกด้วยตัวมันเองได้นะครับ เปิดอย่างนี้วิ่งก็ได้นะครับ เวลาเราจะปิดนะครับ เราต้องดึงสลักล็อกปลดก่อน นะครับ แล้วถึงจะมาดึงเชือกด้านในได้ มาดูงานติดตั้งด้านในกันนะครับ งานติดตั้งรุ่นนี้นะครับ ไม่ตัดไม่เจาะตัวรถนะครับ ใช้ประกำหนีบด้านข้างนะครับ จะมีตัดขอบกระบะ liner นะครับ ตัว liner นิดนึงด้านหน้าเพื่อให้ได้ ตัวฝาปิดกระบะที่ลงล็อกพอดีเป๊ะนะครับ ด้านในจะมีท่อระบายน้ำขนาดใหญ่นะครับ เพราะรุ่นนี้เราป้องกันน้ำได้นะครับ ทางร้านเราติดตั้งสามารถเคลมได้ว่าป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ รุ่นนี้ นะครับ เวลาปิดนะครับ อันนี้ดึงสลักล็อกก่อนนะครับ เรามาดึงเชือกได้เลย นะครับ ตัวนี้ข้อดีอย่างของรุ่นนี้นะครับ ด้วยมาตรฐานของอลูมิเนียมเกรด A นะทำให้มันบางนะครับ เวลาม้วนเก็บด้านในจะเล็กมากนะครับ ด้านในจะสามารถเก็บของได้เยอะนะครับ เราปิดนะครับ ดึงได้เลยนะครับ อันนี้รถรุ่นนี้นะครับ สามารถใช้กุญแจล็อกป้องกันขโมยได้ เพราะเวลาเราปิดแล้วนะครับ ฝาปิดกระบะจะเปิดออกไม่ได้นะครับ ใช้กุญแจล็อกตัวนี้ได้ แต่คันนี้นะครับ ใส่ option พิเศษนะครับ เป็นชุดมอเตอร์ central lock นะครับ ฝาท้าย ซึ่งไปร่วมกับ central lock ที่ประตู เวลาล็อกรถนะครับ ฝาท้ายจะเปิดไม่ได้นะครับ ด้านบนเปิดไม่ได้ ป้องกันขโมยได้ เก็บของมีค่าได้ แล้วก็ป้องกันน้ำได้นะครับ ท่านใดสนใจเชิญได้นะครับ ที่นครยนต์ออโต้ซาวด์ สวัสดีครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากติดตั้งฝาปิดกระบะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็น Mountain Top นะครับ รุ่น EVOm นะครับ เป็นระบบเมนวล เรามาทำการเทสน้ำกันนะครับ อันนี้เราใช้สายยางฉีดนะครับ อย่างแรงๆนะครับ ฉีดตามขอบหมดนะครับ ตามขอบกระบะนะครับ ด้านบนนะครับ อันนี้เราเทสแบบเยอะๆเลยนะครับ เพื่อจะดูประสิทธิภาพการกันน้ำกันนะครับ ว่าจะกันได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับฝาปิดกระบะรุ่นนี้นะครับ ทางร้านมั่นใจว่าสามารถหลังจากติดตั้งแล้วนะครับ สามารถป้องกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามาชมกันนะครับ อันนี้เราให้ช่างส่องไฟอยู่ด้านในนะครับ เพื่อตรวจสอบนะครับ ว่ามีน้ำรั่วหยดตรงไหนบ้างหรือเปล่านะครับ
ไม่มีเลยครับ
อ่านี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ช่างยืนยันมาแล้วนะครับ ว่าสามารถป้องกันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ท่านใดสนใจเชิญได้นะครับ ที่นครยนต์ออโต้ซาวด์